เช็คดวงโชคลาภค่ะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ดวงชะตาของท่านนะคะ คุณมีโชคมีลาภไหมในสามวันนี้นะคะ ภายในสามวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ คืออะไรมีโชคกับเขาไหมมาลุ้นไปกับหมอดาวนะคะ โชคลาภของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะ นะคะ มาดูนะ โชคลาภ มาการเงินจะปังจะเฮงไหมนะคะ ใบที่หนึ่ง โชคลาภไม่เด่นนะคะ รายจ่ายมาแบบกระทันหันด้วยนะคะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ภายในสามวันนี้นะคะ คุณไม่มีโชคในการเสี่ยงนะ งดได้งดนะคะ ใบที่สองเฮ้อ เอาใหม่เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ขอแก้ตัวนะคะ โชคลาภของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ มีโอกาสนะ มาดูใบที่สาม ใบที่สามโอเคนะคะ ไม่เด่นเท่าไหร่เนาะนะคะ โชคลาภถือว่าไม่เด่นนะคะ แต่พอจะมีโชคช่วยก็คือนะคะเลขเก่านะคะ หรือว่าพ่อคุณ แฟนคุณนะคะ คือสื่อนำโชคนะ คนวันอาทิตย์นะคะ แต่มีไพ่เสียมาเพราะฉะนั้นนะคะ โชคลาภของเราเนี่ยโดนตัดกำลังไปนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโชคแหละ หนึ่งเลขเก่า สองคนเฒ่าคนแก่นะคะ ที่คนนะคะ คนใกล้ตัวนะคะ คนเฒ่าคนแก่แล้วก็อายุแฟน อายุพ่อนะคะ คือสื่อนำโชคนะคะ เลขหน้าไพ่หรือเลขมงคลของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ หนึ่ง หก สี่ แล้วก็เก้านะคะอ่ะ วิธีนะคะ วิธีทำบุญเสริมดวงหน่อยแล้วกันเนาะไหนๆก็มีไพ่เสียมานะคะทำบุญกับพ่อนะ เสริมโชคเสริมลาภนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็นะคะ เตาเผาศพนะคะ ผ้าห่ออ่าเตาเผาศพ แล้วก็บำรุงพุทธศาสนานะคะ โบสถ์วัดวาอารามนะ ซ่อมแซมสิ่งอ่า ใดๆในวัดนะคะ ได้หมดนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงด้วยเพื่อเสริมโชคเสริมลาภนะคะ เก้า สี่ หนึ่ง หก นะคะ ขอให้มีโชคนะคะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอมีลุ้นอยู่นะคะอ่าแต่ว่าไพ่เสียมาตัดกำลังไปนิดนึง เพราะฉะนั้นนะคะ หมอดาวให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับโชคลาภภายในสามวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทำบุญกับ คนเฒ่าคนแก่ ทำบุญกับวัดวาอารามนะคะ เสริมดวงด้วยกันเติมน้ำมันตะเกียงนะคะอ่ะโอนตังให้พ่อบอกรักพ่อก็ได้เช่นกันนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภนะจ๊ะ ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ ทำบุญแล้วเสริมบุญแล้วขอให้มีโชคก้อนใหญ่นะคะ หนึ่งหกสี่เก้า นะคะ โชคดีค่ะ